ได้อ่านตามไปได้ใคร่ครวญตามไปนะ พระศาสดาบอกให้ ทรงจำนะ คล่องปากขึ้นใจและให้แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ในคำของพระองค์ ประโยชน์ของการ จำธรรมะพระศาสดาได้ในทุกๆบทพยัญชนะ อย่างคล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น พระศาสดาบอกว่า แม้จะมีสติหลงลืมทำกาละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา จะมีอยู่4กรณี กรณีที่1ก็คือ เมื่อมีสติหลงลืมทำกาละไปเกิดเป็นเทวดาแล้ว ในภพของเทวดา เธอนั้นจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองนะ แล้วจะสามารถบรรลุธรรมได้ในภพของเทวดา อย่างที่สองเนี่ยระลึกถึงบทแห่งธรรมไม่ได้เนี่ยแต่จะไปได้ยินภิกษุผู้มีฤทธิ์ซึ่งขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัท แล้วจะได้บรรลุธรรม ในกรณีที่สาม นะไม่ได้ทั้งสองอย่าง แต่ได้ยินภิกษุ ได้ยินพวกเทพบริษัทเนี่ยแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทด้วยกันเอง ก็สามารถบรรลุธรรมได้ อย่างที่สี่เทพบริษัทผู้เกิดก่อนเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังนะ ถึงธรรมะที่เคยได้ประพฤติปฏิบัติกันมาก็สามารถบรรลุธรรมได้นี่เป็นสี่กรณี ของผู้ที่สามารถทรงจำคำพระศาสดาได้ นะไม่ใช่ทรงจำคำที่แต่งขึ้นใหม่นะแต่ทรงจำคำศาสดาได้อย่างคล่องปากขึ้นใจ และเอาไปแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นนะ อันนี้จะตรัสอานิสงส์ไว้4ประการ ในหน้าแรกปกหน้าด้านใน พระองค์ตรัสว่า สารีบุตรที่มักกล่าวกัน ว่าโสดาบัน โสดาบันดังนี้เป็นอย่างไรเล่าสารีบุตร นี่ถามพระสารีบุตรว่าพระสารีบุตรเห็นว่ายังไงโสดาบันนี่ อันนี้พระสารีบุตรตอบอยู่ สารีบุตรตอบว่าท่านผู้ใดเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรค อริยมรรคมีองค์8นี้อยู่ ผู้เช่นนั้นแลข้าพระองค์เรียกว่า เป็นพระโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้พระเจ้าข้า ผู้เจ้าตอบว่าสารีบุตรถูกแล้วถูกแล้ว ผู้เจ้าทวนคำพูดพระสารีบุตรทุกคำนะ ผู้ที่ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์8นี้อยู่ ถึงเราเอง ก็เรียกผู้เช่นนั้นว่าเป็นพระโสดาบัน ผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้มีโคตรอย่างนี้อย่างนี้ นะ นี่ชื่อว่าเป็นการรับรองคำพูดของสาวก นะ การรับรองจะมีหลายลักษณะ พูดทวน คำพูด หรือว่าบอกว่าที่เธอพูดมาแล้วนะใช้ได้นะ หรือบอกเราก็เห็นอย่างนั้นเหมือนกันอย่างนี้นะ ก็จะมีหลายลักษณะ อันนี้ก็คือ ใครเนี่ย ที่กำลังปฏิบัติซึ่งอริยมรรคมีองค์8อยู่ นะ พระองค์ก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นโสดาบัน ตัวมรรคมีองค์8เนี่ย เรียกอย่างชื่อว่ากระแส นะคือผู้ตกกระแส ผู้นำเอามรรคมีองค์8มาประพฤติปฏิบัติก็เรียกว่าตกกระแส คือเดินบนเส้นทางละ มีความมั่นใจแล้วว่า หนทางปฏิบัติอันเนี้ยเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์นะ ตั้งแต่สัมมาทิฏฐินะ เห็น อริยสัจคือเห็นการเกิดการดับ สัมมาสังกัปปะ นะทิ้งความคิดอกุศล3อย่างเมื่ออกุศล3อย่างเกิดขึ้นในใจกามพยาบาทเบียดเบียน เธอจะละจะทิ้งไถ่ถอนบรรเทา ทำให้สิ้นสุดไป ทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลวิตกเหล่านั้น ออกจากใจไปให้ได้ นะ อย่างที่3เนี่ยสัมมาวาจา4อย่างไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด นะ สัมมากัมมันตะอีกข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีวิตด้วยการไม่เบียดเบียน สัมมาวายามะ เพียรที่จะไม่ให้อกุศลนั้นเกิดขึ้นในใจ อกุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องรีบละรีบทิ้งไป นะ อย่าให้ปล่อยแช่อยู่ในใจ รีบสลัดทิ้งไปไถ่ถอนทำให้สิ้นสุดลงไป ทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลวิตกเหล่านั้น กุศลที่ยังไม่เกิดสร้างให้เกิดขึ้นเช่นใครไม่เคยรู้ลมหายใจมารู้ลมหายใจซะ จิตที่ไม่เคยเอามาตั้งมั่นอยู่กับกาย ให้เอามาตั้งมั่นซะ ซึ่งพระศาสดา สอนภิกษุ ให้เอาจิตเนี่ยตั้งมั่นอยู่กับกาย พระองค์เรียกกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต กายคตาสติสติการระลึกได้กลับมาที่กาย นะ ให้เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่นะจิตสำรวมอินทรีย์สังวรสำรวมจิตอยู่กับกาย นะ เมื่อฝึกสำรวมจิตอยู่กับกายสร้างกุศลนะให้เกิดขึ้นแล้วแล้วรักษากุศลนั้นไว้ ให้จิตตั้งมั่นอยู่กับกายได้นานๆนะนี่สัมมาประธานสี่หรือสัมมาวายามะความเพียรสี่สถานซึ่งเป็นความเพียรที่ถูกต้อง นะ เราอ่านแล้วเอาไปใคร่ครวญ แล้วปฏิบัติตามตรงๆนะ ตามมรรคแปดแค่นี้มรรคแปดทุกข้อเนี่ยเดินตามตรงๆได้เลย นะ ไม่ต้องไป วิเคราะห์อะไรลึกซึ้งมากเพราะว่าคำเนี่ยตรงๆนะสามารถทำตรงๆได้เลย การไม่พูดโกหกก็ไม่โกหกนะ ไม่พูดคำหยาบคำเพ้อเจ้อคำส่อเสียด เพ้อเจ้อหมายถึงอะไรเพ้อเจ้อหมายถึง พระศาสดาบอกเป็นคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเป็นวาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่สมควรแก่เวลานะนี่คือคำพูดเพ้อเจ้อ คำพูดส่อเสียดหมายถึงคำพูดยุยงให้เขาแตกกัน นำความฝ่ายนี้มาบอกฝ่ายนี้นำความฝ่ายนี้มาบอกฝ่ายนี้เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแตกร้าวกัน วิบากอย่างเบาของผู้ทำตรงนี้ จะเกิดการแตกร้าวจากมิตร มิตรที่เคยคบหากัน จะแตกร้าวกัน ส่วนวิบากอย่างหนักของสัมมาวาจาถ้าทำผิดเป็นปกติ พระศาสดาบอกเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย นี่สัมมาวายามะ สัมมาสติ สติปัฏฐานสี่การตั้งจิตนะ ระลึกได้ นะถึงสี่ที่คือกายเวทนาจิตและธรรม พระศาสดาบอกนี้เป็นที่เที่ยวของจิต เป็นที่ที่เธอควรเที่ยวไป ในวิสัยของบิดาของตนเที่ยวไป คือสติปัฏฐานสี่ นะ อย่าเที่ยวไปในวิสัยที่บิดาของตนเองไม่ได้เที่ยวไป มารผู้มีบาปจะทำอันตรายได้คือความตายจะทำอันตรายเธอได้ พระองค์อุปมาไว้เยอะ เช่น เรื่องลิง นะลิงติดตัง พระเจ้าบอกมีฝูงลิงเนี่ยมันเที่ยวอยู่ในป่าหิมพานต์ ลิงตัวใดไม่เป็นชาติลิงโลเลไม่เป็นชาติลิงโง่ มันเจอตังเหนียวมันก็เดินหลีกออก ให้ตัวใดเป็นชาติลิงโลเลเป็นชาติลิงโง่มันก็งึกงึกงะงะเอาจับดีไม่จับดีนะ แตะเข้าไปปั๊บอุยติดเลยนะ มันก็เอามืออีกข้างหนึ่งจะปลดตังออกปั๊บติดอีกแหม โมโหเอาเท้าซ้ายถีบซะติดอีกนะเอาเท้าขวายันอีกทีติดอีกโมโหเอาปากกัดมับปากติดอีกไม่ต้องไปไหนเลย นะติดตังอยู่อย่างนั้น นายพรานมาก็เอาฉมวก แทงลิงแล้วหิ้วไปตามปรารถนานะ เนี่ย พระเจ้าบอกว่า ตังเหนียวเนี่ยเปรียบเหมือนรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแตะปั๊บติดเลยนะ <laughs> บอกอย่าไปแตะมัน อย่าเอาจิตเที่ยวไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ ขันธ์ห้ามันมีอัสสาทะมีรสอร่อยของมันแต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีอาทีนวะมีโทษ เวลาเรายังไม่เห็นโทษเราก็ไม่รู้สึกอะไรก็ยังเพลินพอใจอยู่แต่เมื่อเวลาใดโทษปรากฏขึ้นนะ เราจะเกิดความเศร้าโศกเสียใจเกิดความทุกข์ นะ นี่สัมมาสติ กายเวทนาจิตธรรม มีสติระลึกถึงกาย นะก็ เช่นลมหายใจ การเคลื่อนไหวอิริยาบถของเรา นะ จิตอธิษฐานการงานก็ได้นะรู้อยู่กับงานที่ทำในปัจจุบัน ส่วนเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน พุทธเจ้าก็บอกว่าการทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้น ชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่า เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ แค่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกและทำในใจเป็นอย่างดี ต่อลมที่กำลังไหลเข้าไหลออก ชื่อว่าเรากำลังเห็นเวทนาในเวทนาคือ อทุกขมสุขนิ่งๆเฉยๆ ขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมไม่ได้สุขทุกข์อะไรโยมเฉยๆรับรู้ลมเข้าลมออกแค่นั้น นะ ถ้าปิติเกิดโยมก็รู้สุขเกิดโยมก็รู้ และพยายาม ระงับจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตที่ออกไปสู่ ปิติสู่สุขการขยับออกไป แล้วทำจิตตสังขารให้ระงับสงบ นะ ส่วนจิตตานุปัสสนา พระตถาคตบอกว่าเราไม่กล่าวอานาปานสติ เราไม่กล่าวอานาปาไม่กล่าวว่าการรู้ลมหายใจเนี่ย นะมีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะ นะ เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เธอกำลังเพียรเผากิเลสแล้ว นะ เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะถูกต้องแล้ว การรู้ลมหายใจเนี่ยมีไม่ได้แก่ผู้มีสติที่ลืมหลง แสดงว่าถ้าโยมรู้ลมอยู่โยมเป็นผู้ไม่ขาดสติ เป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ และกำลังทำความเพียรเผากิเลสด้วย นั้นอานาปานสติเพียงอย่างเดียวเห็นไหมเป็นได้3สติปัฏฐานแล้ว นะ ส่วนตัวที่4 ถ้าเธอนั้นเห็นความไม่เที่ยงความจางคลายความดับไม่เหลือความสลัดคืน โยมนั่งดูลมหายใจไปเนี่ย เดี๋ยวลมก็เปลี่ยนไป นะเดี๋ยวจิตเปลี่ยนไปคิดเรื่องอดีตบ้างไปคิดปรุงแต่งไปบ้างไปรู้สุขทุกข์บ้างพอใจไม่พอใจกลับมารู้ลมแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ใครเห็นความเป็นอนิจจังเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา คนนั้นชื่อว่ากำลังเจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีพระศาสดาสอนอย่างนี้นะ งั้นถ้าเราเดินตามพระศาสดาสติปัฏฐานสี่เราก็ ตั้งจิตไว้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้ นะและทีนี้อยู่ว่าจิตจะพลิกไปมุมไหนในสี่มุมนี้ ซึ่งไม่มีผิดในสี่มุมนี้คือที่เที่ยวไปของจิตโยมจะอยู่มุมไหนก็ได้นะ ส่วนสัมมาสมาธิ คือการเข้าฌานหนึ่ง ปฐมฌาน ปฐมคือหนึ่งการเข้าทุติยฌาน ฌานฌานะนะฌาน การเพ่ง ทุติสองตติยฌานนะเข้าฌานที่สาม จตุตถฌานการเข้าฌานที่สี่ คุณสมบัติฌานที่หนึ่งอกุศลดับ หรือนิวรณ์ห้าดับ หรือกามสัญญาดับ สามแล้วนะ เสียงไม่เป็นเสี้ยนหนามสี่ นะ วาจาดับห้า นี่เป็นเครื่องตรวจสอบปฐมฌาน พระเจ้ามีเครื่องตรวจสอบไว้เยอะเรื่องปฐมฌาน เพราะเป็นสมาธิระดับขั้นต่ำที่สุดที่จะทำให้ เราสามารถเข้ามรรคผลนิพพานได้ในปฐมฌาน นะ อย่าลืมว่าผู้เจ้าไม่เคยพูดสมาธิแบบอื่น คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิผู้เจ้าไม่เคยตรัส ลองสแกนให้ดู นะ เราสแกนคำว่าคณิกะสมาธิไม่พบคำว่าคณิกะสมาธิ นะ อุปจารสมาธิ ไม่มี อัปปนาสมาธิ ไม่มี ไม่เคยตรัสไว้เลยสักครั้งเดียวในชีวิต พระที่อธิบายคณิกะอุปจารปัญนาก็ไม่ได้คิดเองจำมาอีกเหมือนกัน แต่จำข้อมูลที่ถูกแต่งขึ้น แต่งขึ้นมาพันกว่าปี อยู่ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคถูกแต่งขึ้น อันนี้ก็ เลยต้องตรวจให้พวกเราดูแล้วก็นี่ ตามเอาข้อมูลไปให้พวกเราถึงมือถือถึงแท็บเทิบอะไรนี่วันนี้เอาอุปกรณ์มาให้ดู ใครใช้ซัมซุงนะ นะโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะ อีตปิฎกะ กดปั๊บก็พระไตรปิฎกขึ้น ต้องการอ่านต้องการค้นหานะ เลือก ปิฎกไหนนะได้หมดเล่มไหน บาลีไทยมีครบนะต้องการอ่านกดปั๊บข้อมูลก็จะขึ้นโยมก็อ่านไปเรื่อยๆนะ นะ ต้องการเทียบเคียงภาษาบาลีกดปั๊บบาลีโผล่มาให้เลยนะ รวดเร็วทันใจ นะ ต้องการค้นหาสืบค้นอย่างที่อาวุโสมากทำก็ขี่เข้าไปปั๊บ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 ใช่ไหม หรือว่ากดน้ำนะแล้วก็ขี่กดน้ำมีไหม นะเอาทุกปิฎกกดค้นหาสแกนให้ดูละ อันนี้กำลังสแกน นะ ปั๊บไม่มีนะ ถ้ามีปั๊บจะขึ้นมาให้เจอกี่หน้ากี่พระสูตร นะ ก็จะออกมาหมดเนาะ โมฆะบุรุษมีไหมคำว่าโมฆะบุรุษ ใช่ไหม กดค้นหา นะ กดตกลงนะสแกน แป๊บเจอแล้วนะกี่พระสูตรโยมก็ เลื่อนไปดูนะ ต้องการดูพระสูตรรายละเอียดข้างในก็กดปั๊บพระสูตรก็ขึ้นมา เช็คบาลีไหมเช็คบาลีปั๊บบาลีขึ้นมา ใครจะหลอกโยมได้เนี่ย นะ อันนี้ Android ทุก อันใช้ได้หมดนะ แล้วก็ที่เคยบอกว่า iPhone เสร็จแล้ว <laughs> มันทุกยี่ห้อเลย ตามไล่ล่าใส่ข้อมูลในมือถือโยมหมดเลย นะกลัวไม่อ่านนะ <laughs> นี่ อีตปิตกะ จอมันเล็กหน่อยนะ นี่ก็เหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ รอสักพักหนึ่งเพราะว่า ช่วงนี้อาทิตย์2อาทิตย์นี่เป็น100เครื่องแรกที่อยู่ในขั้นทดลองนะทดลองแอปพลิเคชัน แล้วก็ ขอข้อมูลจากเครื่องที่ทดลองเข้ามาว่าต้องการลูกเล่นแบบไหนอะไรเพิ่มเติมอีก หลังจาก ได้ลูกเล่นครบแล้วนะตามที่ต้องการแล้วก็จะเอาไป เข้าในแอปพลิเคชันของ Apple ก็จะให้ทางเขาตรวจสอบแล้วก็เขาก็จะเอาลงในนี้นะ มี ทุกยี่ห้อ ST ทรง GC iPad iPod มีหมดนะ เดี๋ยวนี้ต้องขยายกระเป๋าให้ใหญ่ขึ้น พระเจ้าจะตรัสสมาธิ9ระดับ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน อากาสานัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากินจัญญายตนะ เนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วก็สัญญาเวทิตนิโรธ ทั้งชีวิตพูดแค่9คำนี้เรื่องสมาธิ แล้วก็บอกคุณสมบัติของแต่ละสมาธิแต่ละขั้นชัดเจนเป๊ะ ทุกคำ เวลานั่งสมาธิให้ช่วยเข้าไปอ่านในคำพระศาสดา แล้วสังเกตในสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เข้าไปสังเกตเช่นเมื่อนั่งรู้ลมหายใจแล้วให้ช่วยสังเกตว่า อกุศลในใจดับไปหรือยัง ถ้าดับไปแล้วก็ฟันธงได้เลยว่าเราได้ปฐมฌานแล้ว ง่ายๆแค่นี้ใช่ไหม ถ้าวิตกวิจารดับไป ก็ทุติยฌาน จิตมีปิติมีความสุขดับปิติได้เรียกตติยฌาน ดับสุขได้เรียกจตุตฌาน จตุตฌานมีเครื่องวัดอีกอย่างหนึ่งมีสองอย่างสุขในสมาธิดับกับอีกอันหนึ่งคืออัสสาสะปัสสาสะดับ นะก็คือลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยดับ นะ คือจิตจะค่อยๆปล่อย ปล่อยธาตุที่ <coughs> หยาบๆไปเรื่อยๆเวลาเรานั่งสมาธิ สงบไปสักพักจะรู้สึกว่าแขนขาไม่มีมันจะเริ่มปล่อยธาตุดินที่หยาบ ลมหายใจจะค่อยๆละเอียดขึ้น พอละเอียดไปเรื่อยๆพอถึงจตุตฌานก็คือลมหายใจไม่มี แต่ยังปล่อยรูปการหมายรู้ในรูปธาตุสี่ดินน้ำไฟลมยังไม่สนิทคล้ายๆแตะอยู่แผ่วๆเฉยๆแต่พระศาสดาบอกว่าจะขาดสนิทในอากาสานัญจายตนะการหมายรู้ในรูปจะดับไป ในอากาสานัญจายตนะเพราะนั้นฌานที่สี่ จึงยังมีขันธ์ทั้งห้าเนี่ยทำงานอยู่ครบ พระศาสดาจึงบอกให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าในฌานทั้งสี่ ก็จะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานได้ นะ